บุกรวบหมอดูดังรับสะเดาะเคราะห์กรรมอ้างสื่อสารกับองค์เทพบนสวรรค์เหยื่อหลงเชื่อกว่า 100 ราย วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนครบาลพร้อมด้วยพันตำรวจเอกจักราวุธคล้ายนินผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ และพันตำรวจโทธีรทิพย์ชุดวงสารวัตรกองกำกับการวิเคราะห์กล่าวนำกำลังเจ้าหน้าที่ทำการจับกุมนายสุวัชชัยขอสงวนนามสกุลอายุ 37 ปีหมอดูที่ใช้ฉายาว่าจักรกรีเชียงใหม่ การจับกุมเกิดขึ้นตามหมายจับศาลแขวงพระนครเหนือที่ 152 2567 ลงวันที่ 21 มีนาคม 2567 ในข้อหาฉ้อโกงและร่วมกันนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นโดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณร้านค้าแห่งหนึ่งบนถนนงามวงวานแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา การตรวจสอบในฐานข้อมูลพบว่าผู้ต้องหามีหมายจับติดตัวอีก 4 หมาย ดังนี้ 1. หมายจับศาลแขวงนครราชสีมาที่ 24 2567 ลงวันที่ 1 มกราคม 2567 ข้อหาฉ้อโกงการเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามม. 14 วรรค 1 2. หมายจับศาลอาญามีนบุรีที่ 206 2566 ลงวันที่ 3 มีนาคม 2566 ข้อหาตัวการในข้อหาฉ้อโกง 3. หมายจับศาลสมุทรปราการที่ 141 2566 ลงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ 4. หมายจับศาลแขวงเชียงใหม่ที่ 417 2565 ลงวันที่ 5 กันยายน 2565 ข้อหาร่วมกันฉ้อโกง ผู้ต้องหาใช้ช่องทางโซเชียลเฟซบุ๊กชื่อว่าแจครีเชียงใหม่ จักรกรีเชียงใหม่ รับดูดวง และอ้างว่าผู้เสียหายดวงไม่ดีต้องทำการสะเดาะเคราะห์กรรมด้วยพิธีพราหมณ์โดยอ้างว่าสามารถสื่อสารกับองค์เทพบนสวรรค์ได้และจะทำพิธีเบิกบุญกรรมแก้กรรม เริ่มจากการดูดวงในราคา 199 บาท จากนั้นจึงมีพิธีหลายขั้นตอน โดยเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมจากผู้เสียหายตามความต้องการให้ดวงดีขึ้นจากหลักร้อยไปจนถึงหลักแสนบาท เมื่อผู้เสียหายโอนเงินแล้วจะติดต่อยากและสุดท้ายไม่สามารถติดต่อได้เลย จากการสอบสวนนายสุวัฒน์ให้การรับสารภาพว่าได้กระทำความผิดจริงโดยหลอกผู้เสียหายมานานกว่า 2 ปีมีผู้เสียหายที่หลงเชื่อกว่า100 รายมีความเสียหายตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักแสนบาทแล้วแต่กำลังทรัพย์ของผู้เสียหายขณะนี้ผู้ต้องหาถูกนำตัวส่งสนห้วยเขืองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป